สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่าน โดยตอนนี้สถานการณ์โลกล้อมพม่านั้นเต็มไปด้วยความอึมครึมนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางข่าวลืออย่างหนาหูว่าจะมีการแซงชั่นพม่านั้น และประชาชนทั้งหลายก็ได้ออกมาตีค้องนะครับท่านผู้ชมตีหม้อตีอะไรต่างๆนานานั้นในการต้านรัฐประหาร ของประเทศพม่าครับท่านแล้วก็ชาวพม่าแห่ชู3นิ้ว อารยะขัดขืนการรัฐประหารนี้นั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอีกทีครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น โดยมีการเรียกร้องให้ปล่อยตัวนางองซานซูจีอย่างมากมายครับท่านก็ต้อง ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน ตอนนี้นั้นรู้สึกว่าจะมี3อดีตนักข่าวนะครับท่านผู้ชมที่กำลังจะย้ายช่องอีกแล้วนั้น แต่อันนี้น่าจะเป็นรายการหนึ่งทางช่อง 9 ครับท่านโดยสะพัดอย่างหนาหูว่าจะมีการย้ายไปไทย PBS นั้น ซึ่งท่านทั้งหลายก็น่าจะรู้กันดีนะครับท่านโดยถ้าเกิดท่านติดตามข่าวการเมืองท่านอาจจะเคยได้ยินรายการหนึ่งนั้น โดยสะพัดครับท่านอดีต3พิธีกรช่อง 9 ในตำนาน เตรียมย้ายมาไทย PBS แล้วก็เจตประเสริฐรุ่งเรืองลาออกจากเนชั่นนะครับท่านผู้ชม โดยก็ได้มีภาพเงามืดๆครับท่านของบุคคลปริศนา3คนนั้น ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยได้มีบรรดาเหล่า ชาวโซเชียลออนไลน์นั้นได้วิเคราะห์นะครับท่านว่าเอ๊ะอาจจะเป็นรายการคุยรอบทิศหรือเปล่าที่มีคุณวิสุทธิ์คงวัชรพงศ์คุณวีระ ธีรภัทรแล้วก็คุณสุทธิชัย หยุ่นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมเคยเป็นนักข่าวในเครือเดอะเนชั่นแล้วก็ตอนนี้นั้นลาออกมาแล้วนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่าน โดยไทย PBS ครับท่านขึ้นโปรโมทรายการใหม่3พิธีกรกูรูเก่าวงการสื่อ พบมาจากรายการช่อง 9 เพิ่งลาออกเมื่อปีที่แล้วครับท่าน แล้วก็หนึ่งในนั้นคืออดีตคนทำงานด้านวิทยุ ซึ่งเพิ่งลาออกไปหมาดๆโดยคนคนนี้ครับท่านมีข่าวออกมาแล้วเมื่อ สักช่วงคุยยามที่ผ่านมานั้นนะครับท่านผู้ชมบอกว่าโดนปลดจากรายการวิทยุ แล้วก็เพิ่งลาออกไปหมาดๆนั้น ก็น่าจะเป็นคุณวิสุทธิ์พงษ์วัชรพงศ์หรือเปล่าที่เป็นตัวกลางในการจัดรายการคุยรอบทิศครับท่าน ด้านนี้วีระ ธีรภัทรนะครับท่านผู้ชมด้านนี้สุทธิชัยหย่อนครับท่านแล้วก็ ตรงกลางนั้นก็คือวิสุทธิ์คงวัชรพงศ์นั้นนะครับท่านผู้ชม โดยพิธีกร3กูรูเก่าวงการสื่อพบมาจากรายการช่อง 9 เพิ่งลาจอปีที่แล้วหนึ่งในนั้นคืออดีตคนทำงานด้านวิทยุเพิ่งลาออกไปหมาดๆด้านช่องเนชั่นเผยเจตอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมอดีตพิธีกรข่าวค้นลาออกไปทีวีดิจิตอลช่องอื่นไม่ได้มาท็อปทีวีตามกนกธีระแต่อย่างใดครับท่านก็ต้องติดตามอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็คาดว่าจะเปิดตัว3พิธีกร ที่กำลังจะย้ายไปไทย PBS นั้นในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ครับท่านเราก็ต้องมาติดตามกันสักหน่อยนะครับท่านผู้ชม โดยพบกับพวกเขา 3 คนครับท่านจัดจ้านกูรูเก่าวงการสื่อนั้นก็เป็นภาพแบบนี้นะครับท่านผู้ชม โดยคนริมทางนี้นี่น่าจะสุทธิชัย หยุ่นครับท่าน แล้วก็ตรงกลางนั้นน่าจะเป็นคุณวิสุทธิ์ส่วนทางด้านนี้ ก็น่าจะเป็นคุณวีระ ธีรภัทรหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ไม่ต้องจับตาแล้วครับท่าน โดย เผยภาพเงา ผู้ชาย3คนพร้อมข้อความว่าจัดจ้านกับกูรูเก๋าวงการสื่อ พบกับเขา3คนเร็วๆนี้ทางไทย PBS โดยเป็นเงาชาย3คนและระบุว่าจะเปิดตัวในวันที่13กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับท่านก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวทั้งนี้มีชาวเน็ตคาดเดาว่าทั้ง3คนน่าจะเป็นอดีตพิธีกรสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 MCOT SD หมายเลข30นี่กูต้องอ่านถึงหมายเลขเลยวะเนี่ย ที่เคยจัดรายการคุยข่าวมาก่อนออกอากาศมานานกว่า2ปีแต่ได้ยุติรายการไปเมื่อวันที่26ธันวาคม63ที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันที่รายการคุยรอบทิศนั้นจัดเป็นวันสุดท้ายพอดีเลยครับท่านโดยหนึ่งในพิธีกรเพิ่งจะลาออกจากบริษัทอสมทจำกัดมหาชนโดยให้ผลว่าถูกยกย้ายจากงานด้านวิทยุให้ไปทำงานด้านกลยุทธ์องค์กรครับท่านอันนี้ก็น่าจะหมายถึงวิสุทธิ์คงพัชรพงศ์ครับท่านและอีกด้านหนึ่งมีรายงานว่านายเจตนักข่าวของเครือเดอะเนชั่นนั้นตอนนี้กลายเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีลาออกจากเนชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยมีผลตั้งแต่31มกราคมหลังจากไปร่วมงานกับเครือเนชั่นเป็นเวลา7ปี แล้วก็โดยมีรายงานว่าเจ้าตัวจะย้ายไปอ่านข่าวที่ทีวีดิจิตอลแห่งหนึ่งแต่ไม่ได้ไปร่วมงานที่สถานีโทรทัศน์ท็อปทีวีแต่อย่างใดอุ้ย นะครับท่านผู้ชมที่ก่อตั้งโดยนายสนธิยานชื่นฤทัยอะไรสักอย่างนี้ที่นายกนกและนายธีระไปจัดรายการที่นั่นครับท่านก็ต้องติดตามอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่าคนข่าวที่ว่า3คนนั้นจะใช่สุทธิชัย หยุ่นธีระวีระธีรภัทรแล้วก็อีกคนหนึ่งนั้นหรือเปล่านั้นวิสุทธิ์คงพัชรพงศ์อีกหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านโดยวันสุดท้ายของการเป็นพนักงานในนี้ของคุณเจตอะไรนี้นั้นโอ้ก็ เขียนยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับท่านก็ต้องจับตามองต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นวีระ ธีรภัทร วิสุทธิ์คงวัชรพงศ์แล้วก็คุณสุทธิชัย หยุ่นหรือเปล่านั้นเราก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยหลังการจัดตั้งรัฐมนตรี35รัฐมนตรีเสร็จนั้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะโดนขึ้นเขียงแล้วสำหรับพลเอกประยุทธ์นั้นโดยจะรอมีการ แถลงนโยบายไปแล้วนั้นนะครับท่านผู้ชมบ้าๆบอๆคอแตกฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่มีการชี้หน้าพลเอกเสรีพิสุทธิ์นั้นก็ต้องติดตามอีกทีครับท่านว่าศึกซักฟอกจะเป็นอย่างไรนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นั้นหลังจากที่เมื่อวานเล่าให้ฟังไปในไลฟ์สดแล้วว่าแม่มาเคาะประตูปักปักเฮ้ยไอ้นัทตื่นเดี๋ยวนี้ทำไมจ้าแม่แม่สั่งให้ไปตลาดครับท่านไปซื้อพริกแม่มึงเอ้ยพริกเม็ดละ10 บาทนะครับท่านผู้เอ้ยเม็ดละบาทแพงเหลือเกินกันเลยทีเดียวกิโลละ200-300นั้นโดยก็ได้ไปพบเจอชาวพม่าคุยกันครับท่านอันนี้เล่าไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนั้นนะครับท่านผู้ชม โดยคุยกันว่าถ้าไม่สู้ก็อยู่อย่างไทยนะเว้ยเฮ้ยก็ส่งผลให้วันนี้ไม่สู้ก็อยู่อย่างไทยนั้นกลับกลายมาเป็นการขึ้นอันดับหนึ่งของเทรนด์ทวิตเตอร์ไปอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่สู้ก็อยู่อย่างไทยเอาละเว้ยตอนนี้โดยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งทวิตเตอร์แล้วนะครับท่าน ไม่สู้ก็อยู่อย่างไทยเนี่ยข้างบนสุดนั้นนะครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ส่วนตอนนี้การบินไทยครับท่านหลังจากที่เกิดประสบปัญหาคาราคาซัง จนจะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่นั้นแล้วก็ได้ออกมาขายปาท่องโก๋นะครับท่านการบินไทยหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าขายไม่ออกกล่องวางเหลือเต็มอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวชาวบ้านร้านช่องต่างๆก็ได้บอกว่าโอ้ยไอ้หอกหักไอ้ไม่ใช่ไม่มีหอกหักยังไม่มีบอกซื้อข้างบ้านนั้นตัวละ2 บาทอร่อยกว่าเยอะแยะหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมต้องไปไล่ถามกันอีกทีแต่อันนี้แน่ใจการบินไทยโต้ปาท่องโก๋ขายไม่ออกเพราะไม่อร่อยเหรอไม่ใช่ขายไม่ออกแจ้งภาพกล่องตั้งกองพเนิน ยืนยันนะครับท่านขายดีส่วนกล่องที่เห็นเพราะพนักงานเตรียมกล่องไว้เพื่อลูกค้าไม่ต้องรอเสียเวลาเข้าคิวแต่มันก็ว่างอยู่แล้วนะคิวนะ ก็ยังไม่มีอีกตามเคยนะครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยมีกระแสข่าวว่าตอนนี้ตลาดวายแล้วครับท่านสำหรับปาท่องโก๋ ต่างๆนานานั้นก็โอ้ยอะไรของมันวะเนี่ย ก็เป็นภาพปาท่องโก๋นะครับท่านผู้ชมกล่องละ100 บาทนั้นผมก็ยังไม่เคยไปซื้อกินเลยปรึกษากับพ่อ อะไรอีกอะไรอีกมึงจะปรึกษาอะไรอีกบอกอยากจะกินปาท่องโก๋การบินไทยเหลือเกินพ่อทำอย่างไรดีพ่อบอกว่าโอ้ยมึงอย่าไปซื้อข้างบ้านนะตัวละบาท2 บาทอร่อยกว่าเยอะแยะหรือเปล่านั้นเดี๋ยวก็ต้องไปถามพ่อผมอีกทีนะครับท่านแต่ไม่ต้องถามแล้วอันนี้ของสำหรับการบินไทยนั้น ยังไม่ได้รับ ยังได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี นอกจากสาขาร้านปัจจุบันก็ยังเปิดจำหน่ายตามปกติและขยายเวลาแล้ว ฝ่ายครัวการบินไทย ยังได้นำไปทอดจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้า ชั้นนำต่างๆนะครับท่านแสดงว่าห้างสรรพสินค้าชั้นไม่นำนั้นจะไม่มี เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างทั่วถึงตลอดเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม 64 อาทิท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตและในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระราม 3แต่อย่ามาแถวบ้านนะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่มี แล้วก็สาขาพลาซ่าเวสเกตเซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์สุดแท้แต่คารากาซังนั้นภาพกล่องปาท่องโก๋การบินไทยวางตั้งเหลืออยู่จำนวนมากที่เผยแพร่ในสื่อออนไลน์นั้น เนื่องจากพื้นที่จำหน่ายปาท่องโก๋ในห้างสรรพสินค้ามีจำกัดพนักงานจึงเตรียมกล่องไว้ล่วงหน้าเพื่อความรวดเร็วนะครับท่านเขาเขียนมาแบบนี้นั้น ผมก็เลยต้องอ่านมา เพื่อลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาในการเข้าคิวรอ แต่คิวมันก็ว่างนะ ไม่มีอีกเว้ยเฮ้ยโอ้ยตายแล้วทั้งนี้ไม่ต้องเสียเวลารอเข้าคิว ทั้งนี้ปาท่องโก๋การบินไทยยังได้รับการตอบรับอย่างดี และลูกค้ายังให้ความสนใจเหมือนเดิมครับท่าน โดยก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมจากธุรกิจการบินนั้น ตอนนี้ก็ไม่บินแล้วครับท่านถอดปีกแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นไม่แน่ใจมาขายปาท่องโก๋แทนนั้นก็ลุ้นให้ขายดีนะเว้ยเฮ้ย ไม่ได้ว่าอะไร ส่วนตอนนี้ครับท่านเดี๋ยวจะมาเล่าวันหลังนะครับท่านผู้ชมโดยย้อนปรากฏการณ์พรรคไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งเด็ดขาดพันตำรวจโททักษิณชินวัตรยศในขณะนั้นตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ครับท่านโดย การเลือกตั้งเมื่อปี 48 นั้นนะครับท่านผู้ชมหรือว่าปี 49 ต้นๆนั้นหลังจากที่ จัดรอบแรกไปแล้วนั้นนะครับท่านผู้ชมอยู่ครบ 4 ปีนั้นก็ได้มาถึง 377 ที่นั่งจาก 500 เสียงครับท่าน แล้วก็ส่งผลให้ มีการไปยื่นนู่นยื่นนี่แล้วก็การเลือกตั้งเป็นโมฆะนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีพรรคอยู่พรรคหนึ่งแมงสาบหรือเปล่าไม่แน่ใจนั้นประกาศจะบอยคอตการเลือกตั้งแล้วก็ไม่ลงนั้น แล้วก็มีการกล่าวหาว่าไปจ้างพรรคเล็กนาจนพรรคไทยรักไทยโดนยุบนั้นเดี๋ยวก็จะมาแถลงวันหลังครับท่าน ส่วนพลเอกประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมยังอยู่ดีครับท่านยังไม่ได้เป็นโควิดแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมอย่าไป ภาวนาให้พลเอกประยุทธ์ของผมนั้นเป็นโควิดนะโดยอย่าโทษกันไปมาครับท่านประยุทธ์ปลุกพลังสังคมเป็นยามเฝ้าแผ่นดินเมื่อมีภัยต้องไม่ทิ้งใครอุ้ยตายแล้วตายแล้วอันนี้มันคุ้นๆนะครับท่านโดยเป็นยามเฝ้าแผ่นดินนั้นอุ้ยน่าจะบอกกับตัวเองหรือเปล่าว่าเฮ้ยเนี่ยไม่แน่ใจนะครับท่านแต่ต้องยืนยันก่อนว่ามันมีเรื่องจริงด้วย บอกว่าเป็นยามเฝ้าแผ่นดินนะครับท่านหรือว่าจะบอกว่าตัวเองนั้นเคยเป็นยามมาก่อนแต่ว่าลิครับท่านแม่มึงเอ้ยอยากจะเสนอหน้ามาหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชม โดยบอกว่าต้องช่วยกันเป็นพลังแผ่นดินไม่ใช่ปลุกพลังสังคมเป็นยามเฝ้าแผ่นดินเมื่อมีภัยต้องไม่ทิ้งใครโอ้ยเก็บไว้บอกตัวเองดีกว่าหรือเปล่าตามที่ประชาชนทั้งหลายบอกมานั้นผมก็ไม่กล้าที่จะพูดต่อไปอ่ะเพราะเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวก็จะมีอะไรมาอีกนั้นนะครับท่านผู้ชมส่งถึงหน้าบ้านนั้นก็อย่าดีกว่าครับท่านเอาแค่นี้พอส่วนใครกำลังคิดถึงคุณหมอวรงค์นะครับท่านผู้เป็นนัก เชี่ยวชาญอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวในเรื่องการพ่ายแพ้มาอย่างช่ำชองนั้นตอนนี้หมอวรงค์ครับท่านแจ้งด่วนทะลุ 100,000 รายชื่อแล้วคัดค้านการแก้ไขมาตรา 112 ของพี่น้องประชาชนพลังเงียบเช้านี้ 6 กุมภาพันธ์ทะลุ 100,000 รายชื่อแล้วครับอุ้ยแล้วก็ชัดเจนที่นิติพงษ์เอาด้วยล่าแสนรายชื่อต้านกฎหมาย 112อุ้ยนะครับท่านโดยต้องกราบประทานอภัยไว้ก่อนครับท่านที่หุยหุยนี่ไม่ใช่ว่าจะมาโหยหวนให้ท่านทั้งหลายหนวกหูแต่อย่างใดนั้นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าจับจ้องอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านโดยไม่ทราบว่ารอบนี้นั้นจะเป็นการเปิดอะไรวะทาง Google Sheet หรือเปล่านั้นไม่แน่ใจ จะเหมือนไอรอนหรือเปล่าที่ต้องมีการใช้บัตรประชาชนนั้นผมก็ไม่อาจ confirm นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะซวยงานเข้าโดยวันนี้นี่เลยครับท่าน 6 กุมภาพันธ์นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมผู้พ่ายแพ้มาก่อนหน้านี้อย่างชั่วนาตาปีรักษาการหัวหน้าไทยภักดีโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ซึ่งมีคนติดตามไม่เยอะมากนักอ๋อไม่มีนี่หว่าเติมให้เมื่อกี้โอ้โทษหมอโทษแฮชแท็กทะลุ 100,000 รายชื่อแล้วโอ้ยด่วนด่วนเฮ้ยไปฟังข่าวเว้ยด่วนแล้ว การลงชื่อคัดค้านการแก้ไขมาตรา 112 ของพี่น้องประชาชนพลังเงียบ พลังเงียบที่ว่านั้นไม่รู้ว่าจะเงียบขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมโดยจะเงียบสงัดและวังเวงทำให้คนลุกสู้หรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจ แต่แน่ใจว่าประชาชนพลังเงียบเช้านี้6 กุมภาพันธ์ทะลุ 100,000 คนแล้วครับ ลงคนละกี่ครั้ง5 ครั้งได้เปล่าวะอ๋อไม่มี โดยพวกเรายังคงเปิดโอกาสให้พลังเงียบ ร่วมลงชื่อต่อไปจนถึงวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคาดว่าเราจะนำรายชื่อเพื่อแสดงเจตนารมณ์ของตัวแทนประชาชนกลุ่มนี้ไปมอบที่สภาในวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์นี้ครับ แม่งเอ้ยพูดไม่ออกเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ไปที่จับตามองครับท่านว่าเมื่อไหร่นั้น จะออกมาหาซีนหิวแสงอีกหรือเปล่าตามที่ประชาชนหลายบอกไปนั้นผมก็อยากจะบอกท่านว่าจะพูดอะไรก็พูดไปนะมิงขี้เกียจลงไปห้ามแล้วครับท่าน โอ้ยอะไรกันวะเนี่ยนะครับท่านผู้ชมข่าวก็มีออกมาอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวและที่นิติพงศ์ก็เอาด้วยนะครับท่าน ส่วนอย่างที่พูดกันว่าสะพัด3อดีตพิธีกรช่อง 9 นี้ในตำนานจะมาไทยพีบีเอสนั้นต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีคุณสุทธิชัยหย่อนหรือเปล่าไม่ใช่สุทธิชัยหยุ่นนะครับท่านโดยสถานการณ์เต็มไปด้วยความร้อนระอุไม่ทราบว่ารายการคุยรอบทิศนั้นได้ไปกระแทกกระหม่อมรัฐบาลหรือไม่อย่างไรนั้นผมก็ไม่อาจทราบได้จนถึงวาระสุดท้ายต้องมีการโดนปลดไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็วันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ครับท่านหลังจากที่ได้มีกระแสข่าวออกมาว่าช่อง 9 นั้น จะให้สัญญาณท็อปนิวอะไรนี้ลิงก์สัญญาณไปนั้นก็ต้องจับตามองอีกทีจบข่าวสิทธิชัยหย่อนรายงานครับท่านอันนี้กลับมาเสียงปกตินะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ป่าเช้าหลายนั้นจับจ้องอย่าง ชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชม ส่วนคดีน้องชมพู่ตอนนี้ช่องอมรินทร์นั้นก็ได้ นั้นถอยหลังแล้วนะครับท่านนับถอยหลังแล้วเพราะว่าอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์นั้นบอกว่าวันที่15นี้ ก็จะได้รู้นะครับท่านว่าอาจจะมีหนุมานไปจับพญานาคหรือเปล่านั้นผมก็กำลังติดตามอยู่ครับท่านส่วนเปิดภาพสรยุทธ์ล่าสุดยันว่าถ้าเกิดพ้นการ อะไรเนี่ยได้พักโทษแล้วก็จะกลับช่อง3ทันทีนั้นก็เป็นเรื่องน่าติดตามนะครับท่านผู้ชมอาจจะส่งผลสั่นสะเทือนอะไรหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจตอนนี้ชาวเมียนมาทั้งหลายนั้นลงถนนแล้วครับท่านอันนี้แจ้งเข้ามาเมื่อกี้นี้เลยเสาร์ที่6กุมภาพันธ์ครับท่านเดลินิวส่งเข้าประกวดโดยชาวเมียนมาลงถนนชุมนุมต้านรัฐประหารในเมืองย่างกุ้ง อันนี้เมืองย่างกุ้งนะครับท่านไม่ใช่ม็อบย่างกุ้งของคณะราษฎรแต่อย่างใดโดยการเคลื่อนไหวของประชาชนทั้งหลายในเมืองย่างกุ้งนับว่ามีจำนวนมากที่สุดตั้งแต่กองทัพเมียนมาทำรัฐประหารล้มรัฐบาลของนางองซานซูจีเมื่อวันที่1กุมภาพันธ์ รถขายผลไม้มาอีกแล้ว3 โล 100นะครับท่านโอ้ยแล้วกูก็สะดุดไปเลยโดยมีการยืนชู3นิ้วครับท่านจากชาวเมียนมานั้นอย่างชั่วนาตาปีตอนนี้รู้สึกว่าการชู3นิ้วนั้นจะเป็น signature อย่างมากมายก่ายกองกันแล้วนะครับท่านผู้ชมและพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นก็เคยได้ออกมาบอกว่าโอ้ยอย่าไปเที่ยวชูเลย3นิ้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับท่านว่าถ้าเกิดไม่ชู3นิ้วแล้วหดนิ้วข้างๆเหลือแต่นิ้วกลางที่เขาชูให้นั้นจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านั้นก็ภาวนาว่าอย่าให้เป็นนะครับท่านก็ต้องจับตามองต่อไปโดยตอนนี้มีการปิด การใช้อินเทอร์เน็ตนะครับท่านผู้ชม Facebook อินสตาแกรมแล้วก็มีการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตนั้นคาดว่าจะหมดไปในวันอีก 2 3 4 5 วันนี้ ซึ่งผมจำวันที่ไม่ได้นั้น ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาที่เพิ่งพังงาดขึ้นมาเป็น ประธานาธิบดีนั้นก็ได้มีการต่อสายไปถึงผู้นำของออสเตรเลียแล้วนะครับท่านและตอนนี้หลายประเทศทั้งยุโรปทั้งต่างนานาชาติ UN ต่างรอที่จะเตรียม sanction พม่าแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองครับท่าน แล้วเดี๋ยวหากมีสถานการณ์เร่งด่วนเดี๋ยวผมจะมาจัดแจงแถลงไขอีกครั้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หากท่านชอบอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ขณะนี้เรารับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งกลาแลนด์หรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมจึงขอจบข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน